อันนี้เราเรียกว่าปลาแห้งนะครับ ก็จะมีความเหนียวนะครับ แล้วก็ทำยากนิดนึงนะครับ ก็ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจกันนะครับ หลายๆคนเลย นี่ขนาดเหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับ ถ้าเหลือเต็มร่างนี่จะคนต้องใช้คนเยอะกว่านี้นะครับ ไม่งั้นจะกินเวลามาก เป็นไงคะ โอเคไหม ทางนี้ใส่ผ้าแมสซะแล้วไม่เห็นหน้าแล้ว
ไม่
นะครับถ้าใครมาเห็นภาพนี้จะเข้าใจคำว่างานมหากุศลล้างป่าช้าจริงๆนะครับ เพราะว่า หนึ่งร่างจากที่เคยทำกันชิวๆนะครับ 3-4 คน ตอนนี้นะครับต้องระดมคนเกือบ20เนาะ นะครับ แล้วแต่ละคนมีความชำนาญในการใช้มีดที่ค่อนข้างสูงนะครับ เห็นคนหน้าใสๆอย่าคิดว่าทำไม่ได้นะครับ พี่หมวกแดงครับ พี่หมวกแดง นี่นะครับ อย่าคิดนะครับว่าคนหน้าใสๆทำไม่ได้นะครับ
ถอยหลังออกมากระดาษปู
วันนี้ก็นำโดยท่านนายกนะครับท่านนายกนำเองเลยนะครับ
ถอยมาเลยค่ะ กระดาษ มีอีก
ท่านนายกครับ <laughs> เอาพี่เบียร์ด้วยพี่เบียร์ด้วยนะครับ พี่นิดหน่อยเอารูปสักนิดไหมครับ
ได้ก็ดีค่ะ
พี่นิดหน่อยนิดนึง
ได้ก็ดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ชุมชนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าสนใจมีใครตามไปต่อได้นะคะ เปิดต้องใช้มีดอีกเยอะ ไม่เป็นไรน้องอยู่ตรงนี้น้องรู้วางตามไม่ได้นะ ครับ ส่งไปแล้วหนึ่งชิ้น ส่งมาดีๆเดี๋ยวให้ยายตาม มันสั่นนะคะอย่าขูดค่ะมันสั่นค่ะ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับ งานชิวๆนะครับ แต่ก็ยังมีต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ครับเงยหน้านิดนึง ผู้หลักผู้ใหญ่ครับ นะครับ คอยคุมนะครับ คอยคุมคอยนำทำนะครับ นะครับ หลายๆคนสงสัยว่าเด็กขนาดไหนถึงจะมาร่วมงานล้างป่าช้าได้นะครับ หนูน้อย สาวน้อยคะ นะครับ ประมาณนี้ก็มาแล้วนะครับ
แล้วประมาณไหนไม่สมควรมา
<laughs> นะครับ จะเห็นนะครับว่าเป็นการรวมกันของหลายๆกลุ่มเลยนะครับ มาทำนะครับ มีตั้งแต่เล็กๆจิ๋วๆเลยนะครับ จนรุ่นใหญ่ๆนะครับ อย่าง คุณป้าท่านนั้นนะครับนั่นนะครับ
มาหนูใส่เองมา ถามยายตรงนี้ยายหวงเหรอ ถามยายยังฟังป้าบอก
นะครับใส่ถุงมือเลยครับหรือจะต่อยอดก่อนก็ได้ครับวางเลยครับวางเลย นะครับ ขอบคุณครับร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับบางท่านก็เดินทางมาต่อยอดนะครับทำบุญร่วมกันในป่านะครับเหมือนกันนะครับ นะครับใครที่ยังไม่ได้มานะครับรีบตัดสินใจนะครับชวนเพื่อนฝูงพี่น้องนะครับมากันไวๆนะครับเพราะว่าป่านี้เดี๋ยวพอเริ่มหยุดปุ๊บจะมีการหยุดที่ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวจะมาไม่ทันกันซะ นะครับ พี่แหม่มมีอะไรฝากถึงน้องๆไหมครับ
ลุงกรเอาที่เนี้ยออกมาอีกอันนึง
ตะไคร้เหรอ
อยู่ในกระเป๋าน้องเนี่ยมีห่อไม่รู้ทางไหนนะ
พี่แหม่ม มีอะไรจะฝากถึงน้องๆไหมครับ
กระเป๋าน้องจะไปทำไมกระเป๋าเจ๊
เดี๋ยวก่อน